สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับผม
กับสวัสดีแฟนรายการที่มันตุงกับที่รับชมอยู่ในประเทศและต่างประเทศครับ
ครับ
กับวันนี้เราอยู่กันที่
ครับเราอยู่กันที่บ้านหนองเสาธงตำบลควนรูครับ
กับนี่คืองาน
งานภูมิปัญญาวัฒนธรรมภูมิปัญญาชุมชนคนควนรู
กับวันนี้ที่มันตุงได้มามีโอกาสได้มาเก็บบรรยากาศกับ
ครับ ครับมาเก็บบรรยากาศแล้วก็มามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครับของ อ่า งานในวันนี้นะครับ
ครับตามมาเลยครับ
ครับผมไปเลยบรรยากาศกันเลย
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลควนรูเป็นผู้รายงานท่านก็ได้กล่าวรายงานต่อท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนรู
องค์การบริหารส่วนตำบลควนรู คุณณัฐชัยศรีสุวรรณ กับผม สมนึกหนูเงินนะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลควนรูในนามของคณะกรรมการ จัดงานวัฒนธรรมภูมิปัญญาชุมชนคนควนรูครั้งที่สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลควนรู ทุกท่านนะครับก็ รู้สึกเป็นเกียรติ ที่ท่านได้ กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วัฒนธรรมภูมิปัญญาชุมชนคนควนรู ในครั้งนี้ โครงการงานวัฒนธรรมภูมิปัญญาชุมชนคนควนรู เป็นโครงการที่จัดต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปีนะครับโดยครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น และก็เพื่อให้ประชาชนในชุมชนได้เรียนรู้ความสำคัญรู้จักวิถีชีวิต ความเป็นมาวัฒนธรรมประเพณีของชุมชน และก็เพื่อสร้างความภูมิใจ และจิตสำนึก ในการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชุมชนสืบไป ในการจัดงานวัฒนธรรมภูมิปัญญาชุมชนคนควนรูครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้นะครับ ได้กำหนด จัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกิจกรรม ดังต่อไปนี้นะครับ ในการออกร้าน โดยเฉพาะ ในการ จัดตลาดนัดนะครับ หรือว่าตลาดนัด สวนไผ่นะครับ ซึ่งตรงนี้ เขาเรียกสวนไผ่หรือว่าศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านหนองเสาธง มีการประกวดแกงส้มนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมเป็น อาหารประจำถิ่นนะครับ การละเล่นพื้นบ้านต่างๆนะครับ ตลอดถึงการสาธิตการทำขนมไทย พิธีหล่อเทียนพรรษา สมโภชเทียนพรรษา และก็ แห่เทียนถวายเทียนพรรษา มีการแสดงบนเวที ของศูนย์เด็กเล็กของนักเรียนของชุมชน แล้วก็มีพิธีมอบเกียรติบัตรคนดีศรีควนรูนะครับ มีการประกวด สวดมนต์สรคัญญะนะครับ แล้วก็มีการทำบุญข้าวสลากพัดนัดพิเศษนะครับ ตลอดถึง มี การรื่นเริงโดยมีรำวงย้อนยุคนะครับ แล้วก็มีการแสดง หนังตะลุง นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควร กระผมขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนรู คุณณัฐชัยศรีสุวรรณ ได้กล่าวเปิดโครงการ จัดงานวัฒนธรรมภูมิปัญญาชุมชนคนควนรู ครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบเรียนเชิญครับ
วัฒนธรรมภูมิปัญญาชุมชนคนควนรู สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลควนรู กำนันตำบลควนรู ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ และก็แขกผู้มีเกียรติ และก็รวมถึงพี่น้องประชาชน ที่เคารพทุกท่าน
กับบรรยากาศว่าเจ้าๆกับผู้ดวนกับ
โอ้สดชื่นมากครับ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศใน ก่อนที่จะปล่อยตัวครับ
กับ นี่คือกิจกรรมของการเดินวิ่ง
ครับกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อการกุศลครับมี
กับ
นักวิ่งนักกีฬาจากหลากหลายท้องที่นะครับ
ครับ
ก็มามีส่วนร่วมกับชุมชนเรา
ระยะทางประมาณที่เราวิ่งนี่ครับ
ก็รวมๆประมาณห้ากิโลเมตรครับ
ครับแต่ธรรมชาติก็ริมทางสวยมาก
โอ้สวยมากครับวิ่งรอบหมู่บ้านไปเล่ทองไรทองหน้าครับ
ครับ แล้วก็วิ่งเพื่อสุขภาพด้วย
สุขภาพแล้วก็ได้บุญกัน
ครับ
นะครับปล่อยตัวแล้วในช่วงเช้า
ก็ทุกคนมารวมกิจกรรมตรงนี้มากนะครับนะ
ครับครับมารวมกันด้วยใจครับทางนักวิ่งในชุมชนเองนักวิ่งจากข้างนอกกัน
ครับ
ดูเป็นภาพที่อบอุ่น ทำให้เสริมบรรยากาศของงานให้งานนี้ออกมา รูปแบบที่ ถือว่าประทับใจ
ครับหลังจากที่ว่าเสร็จปากจงเจ้าตรงนี้ครับ
ครับก็หลังจากนั้นก็ เราแข่งทำแกงส้มกันต่อเดียว
ครับ
ครับหลังจากที่ออกกำลังกายกันแล้วนะครับ
สถานีบ้านทุ่งคงจะไม่พลาดตรงนี้นะครับ
ไม่พลาดครับเราส่งทีมหนึ่งกันนะครับให้มันนุกนานกัน
ครับ ไปชมกันเลยครับ
ครับผม
เล่นกันพอพอเหนื่อยนะ
<laughs> พอพอเหนื่อยกันเหนื่อยพอดีครับ
ครับสถานีบ้านทุ่งมันต้องเหนื่อยเลยครับ
ครับ
ครับ
เวลาที่ทุกท่านรอคอยครับ ทำให้น้ำลายย่อยกันพอดีต่อเดียว
วันนี้คุกดอนก็ได้มีโอกาสมา
มาลุ
โชว์ฝีมือนี่ครับนะ
ใช่ครับตอนนี้บ้านตุงเราก็เรามาในนามชุมชนวันนี้ครับ
ครับ ครับมามีปักมีเลยก็
เป็นการแข่งขันแข่งรอมปีนี้
กับ
วัตถุดิบเราครับ หายๆวันนี้เป็นปลาในท้องถิ่นปลาดุกเหมือนกันทุกทีม
กับ กับ
ครับ
ไอ้ปักนี่ครับเลือกชั้นเลยครับ
ครับเลือกสั้นเคย
ไก่ใส่ลูกเกลือไก่ใส่อนัดก็
<laughs> เคยนัดอะไรกันแล้วแต่นะ
กับ
แล้วแต่กับเคยจอบแกงส้มเลยแต่ว่าวัตถุดิบนี้เหมือนกันเอาอีกจ้ะนี่ครับตับ
ลืมก็ค่อยแล้วครับ
ตับก่อกล้วยแล้วขี้ยางเปียกไปนี่ <laughs> ว่าไงติด
ไอ้ยาทีมเราสามคนใช่ไหมครับนี่
ทีมละสามคนกับทีมละสามคนทั้งหมดเก้าทีม
กับ เก้าทีม
เก้าทีมจากเก้าหมู่บ้านนะครับ
เคย แบ่งหน้าที่นะครับ
ครับเป็นหน้าที่
เคยทำปักก็ทำปักลีในนัดก็เอากันเลยครับ
กับทำปลาล่างปลาติ้มเครื่องกันกาเครื่องแกงส้มตัวไปครับแต่ว่าแต่ละทีมกาแต่ละ
กับ
กลุ่มการสชาติออกมาไม่เหมือนกัน
โอ้ต้องขัดมาเลยครับต้องหัดมาเลยเคยมีอะไรดีหัดมาครับตอนนี้
ใช่ ใช่ครับใครมีกองดีอะไรก็อุ้ยกองเชียร์จะวันนั้นจะ
กับ
อย่างแรงเลยกี่นะเจ้าไม่ปักในกวางเลย
กับ
อ่านี่ก็ติ้มเครื่องกันเนี่ยครับ
หาโดยปลำวีล่มกันวีคุยกันแบบมันไม่ติดเวลาติดตึง
<laughs> ขี้ยางเปียกเนี่ยครับครับติ้มเครื่องครับ แล้วก็เครื่องแกงส้มตัวไปนะครับนะ
กับใคร
ไอ้ใครไม้เลยครับพี่นี่ไม้อ๋
โอ้ไม่โอ้ไม่นะโอ้พวกมันใกล้กัน
อนุกั้วแล้วก็
โอ้
ไอ้เลย เนี่ยครับไอ้ยะ
<laughs> ก
กำมักกำเมนเลยกำมักกำเมน
การให้ล่างการให้คะแนนนี่มันมีไล่ไล่ไล่ทิ้งนะ
กะกีหลังวันกะเหล็กๆกะเขาก็เลยความปลอมเปลี่ยงกันพี่นี่
ไอ้ยะ บวกบวกอีกแล้วแต่ตั้งกันนี่ครับนะ
ครับความปลอมเปลี่ยงลีลาตาตั้งรสชาติแล้วก็ความ
ไอ้ยะชึบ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 โอ้มันต้องได้ปะเนี่ยครับ
อ่านี่ก็เต้นไปพลาง กับความสะอาดความทุกสุขลักษณะก็ก็เป็นเกณฑ์การตัดสินกันนะครับอ่านี่ก็เลยก็แต่งตัวมาตอนนี้ใส่เสื้อแม่ก้อยกันมา
กับ อ่า ไอ้ยะพอน้ำแกงเดือดถึงก็ลงเครื่องเลยนะ
ครับนกกันนี่ ของเราวันนั้นเราแกงส้มปลาดุก
อ๋อ กับน้อง
ใส่แหน่งไม้ส้ม
ไอ้น้องใหม่ดองมาเนี่ย
อ่าหน่อไม้ดองกับหน่อไม้ดองแล้วก็เราจำส้มจีดกันโอ้
กับ ไอ้ยา
ตามจมวันนั้นข้ามเปียกน้อยๆครับเนี่ยเนี่ยอันนี้นี่อันนี้
โอ้นี่อีซุกนะ ไอ้ยาจำด้วยน้ำมะนาวครับ
อ่าน้ำมะนาวน้ำส้มจีดเนี่ยครับ
โอ้นี่กลุ่มนี้อ่าจ่ายต่อมกนะครับนะ
เขามีเคล็ดลับในการจัดจานกันนะก็บางคนก็จ่ายปักเกียงจ่ายปักนอกกันเนี่ยครับ
ปลอบเริบนะ
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วครับ
ไอ้ยาสวย
หน้าหน้าตาก็ประมาณนี้
สีสัน
ครับอยู่ที่การจัดจานอยู่ที่การออกแบบ
กับ
อ่านี่ของเราเราจำจางตี้ไปกับจอนเกี้ยวไปวันนั้น
สุกแล้วก็จำด้วยน้ำมะนาวกับนะ
ไอ้ยะ ครับผม
เผื่อมีกลิ่นหอมของน้ำมะนาวก็ต้องใส่ตอนที่ว่าปรุงแกงนี่นะ
ชาติพอแรงถึงอย่างนี้มันหอมอย่างติดมุกอยู่เลยที่วันนั้น นุกกับนุก ถือเป็นการกิจกรรมที่เรามา สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับเรื่องแพ้ชนะก็เป็นเรื่องนึงนะครับนะแต่ว่าเราได้นุกกัน
กับ
ได้จิ้มกันตำกันเองกินกันเองวันนั้น นี่จัดเลย อ่า
ของแต่ละกลุ่มก็เวลานี่ก็ให้นี่ประมาณจะมุ่งอยู่แล้วนั้น
เวลาหนึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมงแต่เราเซ็ตก่อนวันนั้นว่าตั้มไว้กันผมไล่ก้นช่วยกัน
กับ กับพร้อมเสิร์ฟกับ
ครับอ่านี่ก็เอามา เรียงให้กับกรรมการได้จิ้ม
ยากับข้าวรังยศนี่ครับนะ
พร้อม พร้อมก้าวตั้งยศก้าวในพื้นที่อันนี้ไอ้ยะมันได้แหล่งออก
เก่งส้มร้อยๆกับข้าวหล่นๆกับ
ครับผม เลย
กับพร้อมที่ให้กรรมการได้ชิมเล่
ครับวัตถุดิบเหมือนกันอะไรคล้ายๆกันแต่ว่ารสชาติที่ออกมาแต่ละกลุ่มแต่ละทีมก็ไม่เหมือนกัน
กับแกที่สันกับ
ครับ ไอ้ยะ
เปรี้ยวปากเลยครับ
อืม กรรมการจ้ามคนเหมือนนั้นครับจ้ามตาลครับเป็นผู้ที่เข้าใจเรื่องของงานเป็นอย่างดี
กับ สดน้ำแกงกันปากลิ้นไปเลยกับตัวอ่านนี้กับ
ครับ พอดีร้อนๆจะไม่ทันได้เป่า
กับไปนะไม่ใช่ถึงสำคัญกับนะแกเล่แล้วครับ
นะครับผม เราได้รวมสนุกกันนี้ ไอ้ กิจกรรมของงานมัน ลุล่วงไปได้นะครับ เราเห็นคุณค่าของของงาน
ครับเดี๋ยวหลังจากตรงนี้แกงส้มแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมอีกบรรยากาศนึงครับนะ
โอ้ไม่ใช่มาจริงเดียววันนี้ตอนนี้บรรทุง
ครับ
มาแล้วมันต้องไล่จริง
อ่าเราไปชม อ่า
สุ่มของตอนนี้บรรทุงนะครับ
กับ
อันนี้ไปปล้ำกันอยู่หลายวันนะครับไปทำจุ่มกัน เพื่อจะสร้างกิจกรรมวันนี้เล่าพาทีมนุ่มจาก ที่เป็นสูตร เฉพาะของตอนนี้บรรทุงนะครับ
ของแต่เล็กเลยครับนะ
ของแต่แรกเลยครับ
เล็กกับอ่า
สูตรชาวบ้านนะครับมาเปิดบูธเปิดจุ่มทำก้ายกันก้ายกันมั่งเจกันมั่งกินกันมั่งนะครับเนี่ย
กับ
ช่วยกันโอ้ช่วยกันจีกัน
เดี๋ยวห้อมต่างหากหน่อยนั้นกับนะ
ครับครับค่ายดีครับไม่ป้อกันปีการนี้โอ้ได้เองนี่ แปลงจ้ามโลไม่ตั้นกัน ครับ อืม
ทำไปปลางแจกไปปลางค่ายไปปลาง
ครับ เนี่ยครับได้มีกิจกรรมรวมเพราะว่างานบันเนียนเรื่องของนุ่มจากเรื่องของของกินเล่นของเนี่ยมันมันคาดไม่ได้ปีนี้นะ
กับผม
มันมันคู่กับงาน เนี่ยครับ ลุยคนจี ช่วยกัน ดิบมังทุกมังจังหวะ
ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่น้ำจากครับ
เอออันนี้ดำตำไรแล้วเนี่ย
มีกองวัดเลยมันต้องมีกองข้าว
ไอ้ยะ อ่านี่ครับ
ครับ
คนมาช่วยลุยเนี่ย
กอไฟนะครับกอไฟ
คนมาช่วยลุยคนมาช่วยลุย ในบ้านก็กวาดได้เลยอยู่หน่อย
ควันหัวกาครับ
กวาดหัวกาอยู่เด้
วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชมอีกเมนูนึงครับ
แกงไรครับปีนี้
อ่าคั่วเป็ดครับ
ไอ้จ้ะอ่าเลย จะจับเดี๋ยวนั้นอ๋อนี่เดี๋ยวปัก จังเตี้ยตะมุนไพลกันได้ด้วย
เรื่องสมุนไพรไว้ใจเรา
ครับ
ครบเครื่องเรื่องสมุนไพรครับ
โม่กันตั้งงาน นี่เราคั่วเป็ดกับกิโลเป็ดวันนั้น
วันนั้นสิบสองโลครับ
ไอ้จ้ะ
ก็คือตามหมดดี
ตาเต้า
ตั้งท่าเลยครับ อย่าเสียเวลานะครับ เราก็ เอาเป็ดลงไปล้วนก่อน
ครับไปล้วนไปล้วนให้ให้เนื้อสุกให้น้ำเองกันครับ ไปกินดีจังเที่ยวว่าเป็ดวันนั้นแกก็ย่อกันต่างงานกัน
ครับเรายิ้มมันทั้งงานครับทุกคนมีเรายิ้มครับ เราล้วนไหนพอได้เทแล้วครับเล่
พอน้ำเองนะ อ่านี่ก็เตรียมเครื่องอีกเครื่องหม้อเติบกินว่า
ครับ หลังจากที่ล้วนเป็ดได้พอดีเราเอาเครื่องลงไปเลย
เครื่องลงไปเลยครับ
ครับ
ครับเป็นสูตรนะบางคนก็ได้เครื่องก่อน ก็เอาเป็ดลงแต่ของของเรานี่เราจะจะล้วนให้เนื้อมันสุกก่อน
ครับเพื่อให้มันได้ดูดเครื่องเข้าไปในเนื้อ
ครับ
ในมีรสชาติที่ร้อยครับ ล้วนไปเรื่อยๆครับ
ครับ ปัดจนได้ไงเติมน้ำนิดครับเติมน้ำนิดให้มันเปื่อย
ครับรุ่นใหม่คูณไปเลยครับรุ่นใหม่คูณให้เป็ดมันในสุกเต็มที
นี่ช่วงนี้คือคือหอมต่างงานแหละครับ
ครับ
หอมต่างงานเลยช่วงนี้ไล่ก้นมาหึงกันเอ๊ะต่อได้ทุกสักที่นี่ดิ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
หลังจากที่ว่าเข้ากันแล้วครับ
ครับนี่ใส่หัวข้าลงไปเลย
หัวข้าอ่อนครับนะ
ครับผม
เพิ่มรสชาตินิดครับ
ครับตำปักมัง
ช่วยกันคนละไม้ละมือ
คั่วเป็ดนี่ถ้าไม่เปื่อยแต่ถ้าแกงๆนี่มันเปล่ากับเจ้าของมันต้องให้เปื่อยให้ดีกิน หาย
กับตามด้วยสมุนไพรนะ
ครับ ใบกรูดใบล่าใบจากกันกันได้ลงได้ลงครับ
ครับโซ่ๆไปเลยครับ
ครับผมมันต้องให้ตึ้งเครื่องตึ้ง
ซาไว้กับซาไว้
ยะ
สุกเลยครับซาไว้เลยครับ
นี่ผมกดได้ไอ้ปักกำลังแหลกกระจากไว้เลยทีนี้ หน้าเองกดเตือกเตือกนะ
ปลอมเซิร์ฟครับตอนนี้ครับนะ
เตือกไอ้ช่วงนี้เวลาที่รอคอยมาถึงเลยครับเนี่ย
ยา
ตักปักเดียวนี่ ตัวต้องตัวกัน คือเราทำต้องการทำให้ให้ชิมกันครับ
ครับ
ทำให้ชิมกันต่างงานนะครับอาจจะไม่ทั่วถึงนะพี่นี่นะแต่ว่าคือว่าได้ชิมกันคนกำต้องกำก็คือว่า เราบายใจแหละ
ครับ
พี่ประทิศก็ช่วยกัน
แป๊บเดียวนั้นกับแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวต่างยิ่งต่างใจ จอบกันเป็นนี่นายบ้านบ้านเอียดนี่เสียบีก็มาช่วยอยู่ต่างงานวันนั้น หลายคนครับ
กับดาวติ๊กต็อกนะครับนะ
ครับนี่
เสียบี
รถตายแล้ว
จ้ะสาวเวล
ตายรถตายแล้ว แวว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 
เดี๋ยวนะครับรอเพียงสักครู่นะครับข้อมูลเทคนิคนิดหน่อย
นี่มันตูมเรียบร้อยแล้ว
ลอยโปเฮ้
เสียงกลางกวยเจ้าเจ้าอยู่นู้
โอ้น้องไปเล่ตานู้ลาวที่กันเนี่ย
กับด้านหน้าเวทีกับนะ
กับผมโอ้ไอ้หน่วยเป็นเจ้าเจ้าก็
กับ อยู่ดีเป้นู้
ก็เดี๋ยวเต้นกันอยู่นู่น
ค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาว เมฆขาวพราวเรียงรายเห็นดาวเกลื่อนท้องนภานะใจหายคนรักใครและไม่มาให้ชื่น ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอพี่เพลอกายเฝ้ายืนไร้คนเกี่ยวก้อยแสนเศร้า สุดฟื้นทนเฝ้ายืนกลืนน้ำตา โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหนโปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์ พี่อย่างรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ตายซุ้มรักริงโอ ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้ดึกโคเฝ้าร้องเพลงเรียงโงเรียกเธอ โอ้นวล น้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์ พี่อย่างรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้สูมรักริงโง ทุกคืนคามพี่ยังคอยแม่ดึกโคเฝ้าร้องเพลงริงโงเรียกเธอ
กับเรามา ปูรัดในนั่งต่อว่ากุ้งดอน
ครับครับเสร็จจากนู้นจากนี้แหละก็
กับ
นั่งลุงก็เริ่มเล่นแล้วครับมาเล่นหนังกันว่า
กับ ก็ทีนี้มันตรงเอาที่โอกาสนะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาลาตามจุ่มไปก่อนนะครับนะ
ครับกิจกรรมที่ได้ดำเนินการมาวันนี้ก็เนี่ยครับ เสร็จจากเล่นหนังลุงกันแล้วต่อเดี๋ยวก็ถือนมจากรอบเล่นคนมัดคนมัดกัน
กับ ก็ขอลาตามจุ่มก่อนว่านะครับนะ
ครับผม
กับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ
ครับคอยพบกันไหมลาวนะครับตอนนี้บรรทุงครับผม
กับ กับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ